สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการไถนาจ้ะพี่น้อง แต่ว่านาแปลงนี้บุหลันบ่ได้ปลูกข้าวจ้ะ <laughs> บุหลันปลูกของกิน ของกินจ้ะพี่น้อง ปลูกพืชผัก ปลูกของกินจ้ะ ปลูกต้นข้าวโพด ตอนนี้ข้าวโพดก็เก็บไปแล้วจ้ะ เก็บข้าวโพดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิมาไถจ้ะพี่น้อง ไถตากดินไว้จ้ะ บรรยากาศ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า สำหรับงานนางานนี้บุหลันก็บ่ได้ปลูกข้าวนะจ้ะ บุหลันสิจ่งไว้ถ้าปลูกของกินจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดือนกันยายนแล้วเนาะจ้ะ จักหน่อยก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว จักหน่อยนี่บุหลันก็สิปลูกผักจ้ะพี่น้อง ปลูกผักไว้ถ้ากินจ้ะ ปลูกผัก ปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพดไปหมู่นี้ล่ะพี่น้อง ปลูกของกินจ้ะ พืชผักสวนครัวเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาไถเตรียมดินไว้จ้ะ ไถตากดินไว้จ้ะพี่น้อง บุหลันจ่งไว้ทั้งหมดสองงานจ้ะพี่น้อง นี่ งานนี้กับงานข้างบนกันไปจ้ะ เทิงกันไปนะพี่น้อง จ่งว่างไว้ ทางนี้ก็สิเป็นทุ่งนาจ้ะนี่ เบิ่งข้าวบุหลันงามพี่น้อง ปีนี้ ปีนี้ข้าวบุหลันงามจ้ะนี่ ปีนี้น้ำบ่ท่วมจ้ะพี่น้อง บ้านบุหลันฝนบ่แฮงจ้ะ ฝนบ่แฮงจ้ะ ฝนพอดีจ้ะปีนี้ ข้าวก็งามจ้ะ บรรยากาศ แต่ว่าก็บ่แน่ดอกพี่น้อง เดือนกันยายนนี่ก็อาจสิมีพายุเข้าก็อาจสิเป็นไปได้จ้ะนี่ น้ำบ่ทันได้ไหลล้นฝายน้ำล้นบุหลันอยู่จ้ะนี่ จักหน่อยคันน้ำล้นน้ำหยังสิ ฮอดยามปลาลงโต่งสิ บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องไปยามโต่งจ้ะ <laughs> บุหลันก็สิเฮ็ดโต่งไว้ถ้ายามคือเก่าน่ะพี่น้องปีนี้จ้ะ หม่องใดที่เป็นบวกก็ดันมาถมไว้จ้ะ ดันมาถมไว้พี่น้อง ตรงที่เขาเป็นบวกก็ถมไว้ ก็จั่งไถต่อจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเด้อจ้า ใกล้สิแล้วแล้วจ้าพี่น้อง ป่าข้าวโพดน้อย <laughs> ข้าวโพดน้อยจ้า นี่ป่านี้ <laughs> คันแทขาดพี่น้อง น้ำมาจากไฮ่แม่จ้ะนี่ น้ำไหลมาจากสวนยาง คันแทขาดจ้ะนี่ ขาดลงไปหาข้าวพี่น้อง เดี๋ยวบุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งจ้ะ สิอัดคันแทซั่นเด้จ้ะที่นี่ มาเบิ่งกันจ้ะ <laughs> ขาปองใหญ่ว่าเอา อีหยังล่ะบัด <laughs> จั่งใดสิเอาขึ้นมาได้ <laughs>
เดี๋ยวมาปลูกต้นนั่นนะ
<laughs> ว่าสิเอามาปลูกต้นแก้วมังกร <laughs> ระวังเด้อ ระวังมันกลิ้งลงไปหาเจ้าของเด้อ ทุลักทุเลจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งจ้ะว่าป่องใหญ่บ่ เราสิพาไปเบิ่ง
นะครับ ฝนตกมาวันนี้ มันอยู่บนของ
โอ้ มันทรุดลงจังซี่ บ่ทันได้ขาดคักจ้ะพี่น้อง <laughs> กล้วยกะล้ม กล้วยกะล้ม นี่จ้ะ มันค่ะ ฝนตกมาอีก ฝนตกมาอีก กันน้ำสิไหลลงไปทับข้าวจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิอัดไว้ซะก่อนจ้ะนี่ หักแล้วบ่ โอ้ย ก็เสียดายแท้ ปีใหญ่คัก นี่จ้ะพี่น้อง สิถมป่องนี่จ้ะที่นี่ บ่รู้ว่าสิอยู่น้ำบ่อยู่จ้ะพี่น้อง สิถมไว้ นี่จ้ะ น้ำไหลลงนี่พี่น้อง ย่านมันฝนตกมาอีก น้ำ อันดินสิลงไปอ้นกับข้าวไหมจ้ะ สิถมข้าว ย่านข้าว
เป็นขวยหนู
มันเป็นขวยหนูจ้ะพี่น้อง หนูมาเฮ็ดฮูใส่นี่จ้ะ อีหยังล่ะบัด <laughs> พี่น้องอะ ตกบวกละบัด ขึ้นได้บ่ล่ะบัดที่นี่ <laughs> โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบักจกมา <laughs> จ้ะพี่น้อง รถค่าเลยจ้ะ เฮ็ดจังไดนี่
ว่ารถมันค่ารถมันทางสูงของเลย พี่ไหม เห็นพี่ ว่ามันเป็นจังซี่นี่ เขาเหยียบล็อกกันพี่
ใส่ล็อกกันพี่
นี่ล็อกกันพี่ เอาพี่
ล็อกกันพี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิเอาขึ้นจังไดจ้ะ
เขาตั้งพวงมาลัยให้ตรง แล้วเขาก็เหยียบล็อกกันพี่นี่ว่าไง ไอ้เอานี่ นี่ เขาก็เหยียบล็อกกันพี่ลงให้สุด แล้วเหยียบลงให้สุดเลย เหยียบคาดแล้วก็เกียร์ แล้วก็ใส่เกียร์ถอยแล้วมันก็อยู่ถอยอ่ะ
จ้ะ เหยียบล็อกกันฟรีไว้พี่น้อง เสร็จแล้วก็ถอยขึ้นจ้ะ ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> เอาคือขึ้นง่ายแท้ บุหลันก็ว่าแม่นสิคา ว่าอันสิเฮ็ดยากๆ ขึ้นจ้ะพี่น้อง เริ่มต่อจ้ะ <laughs> เริ่มถมต่อพี่น้อง ขึ้นได้แล้วจ้ะ ขึ้นง่ายๆ หนึ่ง บุหลันว่ามันสิขึ้นยากๆ ขึ้นง่ายๆ หนึ่งพี่น้อง พอแล้วบ่ <laughs> อยู่บ่ล่ะ <laughs> อยู่บ่ล่ะพี่น้อง พอแล้วว่าซั่นจ้ะ
เกี่ยวสิลงอีก
ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง คันพ่อแม่พี่น้องมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้าพี่น้อง